แล้วอะไรเนี่ยทำอะไรอยู่
ตุ๊กตาที่พี่สิงหาเจออะเฮ้ย มีเส้นผมด้วยอะ
เออว่ะ
แต่กูรีบเอาไปส่งแลบตรวจก่อนนะเผื่อ ดี เอ็น เอ จะตรงกับเหยื่อสักรายพี่บิวครับ
ค่ะ
ฝากตรวจ ดี เอ็น เอ เส้นผมในตุ๊กตานี้ด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ขอด่วนเลยนะครับ
นาริน
เช
เป็นไร โอเคปะเนี่ย
เมื่อกี้กูเหมือนเห็นอะไรแปลกๆ
ไม่มีอะไรนะ ตาผ้าแล้ว นอนน้อยปะเนี่ย
ไอเชกูกลัว
ไม่มีอะไรหรอกมึงไม่ต้องคิดมาก เป็นเป็นไรเนี่ย มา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 นี่